ขอให้บุญกุศล ที่ทำในวันนี้ทั้งหลาย จงรับแต่พรอันประเสริฐ มีความสุขความเจริญกันทั่วหน้า พระพรที่ให้มาทั้งหลาย จงแผ่ส่วนกุศล แผ่ผลบุญในณที่นี้ ลูกหลานปู่ ยกมือไหว้เบื้องบน ท่านมาเป็นสักขีพยาน อำนวยอวยพรให้ลูกหลานปู่ ได้พบกับแสงธรรม แห่งความสุขความเจริญเจริญนะลูก อยากได้อะไร ขอเดี๋ยวนี้ ขอซะ แล้วนำกลับมาให้ปู่ ขอทั้งหมดทุกผู้ทุกคน ขอทรัพย์ ได้ทรัพย์ ขอบารมี ได้บารมี ขอสติปัญญา ก็จะได้สติปัญญา ขออย่างเดียวนะลูก อย่าขอหลายอย่าง อย่าเป็นคนโลภ ขอทรัพย์ ก็ขอไปตรงๆ ขอ บารมี ก็ขอไปตรงๆ ขอปัญญา ก็ขอไปตรงๆ ถ้าขอทรัพย์ ระบุจำนวนไปเลยลูก มีทรัพย์เป็นอนันต์ ส่วนล่าง โอ้ให้มาแล้ว เสร็จหมดทุกผู้ทุกนามแล้วนะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะปู่
เอามาให้ปู่ ขอแต่ทรัพย์กันทั้งนั้น บารมีจะเกิด ก็ต่อเมื่อ มีทรัพย์เป็นอนันต์นะลูก